นั้นแค่แค่เธอคนเดียว แกคิดยังไงและฉันใส่ใจแค่เธอคนเดียวแต่ว่าแกคิดยังไงใครกี่หมื่นร้อยพันทำให้ฉันหวั่นไหวสักนิดเดียวเธอแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะรัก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 
ผมสวยนะเนี่ยร้านใหม่เหรอ
ใช่ไปลองมาหรือยัง
ยังไม่ลอง เนี่ยยายแม่ยายแม่มานี่มานี่ เร็ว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 
Sorry นะคะ Sorry นะ
โรงงานใหญ่สักขนาดนี้เธอจะหาเจอ
ไม่มาตอนงานเลิกเลยละจ้ะ
อย่างงอนสิคะเดี๋ยวไม่สวยนะ
นี่อีพิมพ์คนนี้เหรอว่าที่คู่มั่นเธออ่ะ
อืม
หล่อนะเนี่ย กลับจากนอกใช่ไหม
จบด็อกเตอร์มาด้วยนะจ๊ะ
แหม เรามาร้องเพลงให้ว่าที่เจ้าสาวกันหน่อยดีกว่าเนาะ
โอ๊ย
นั่นน่ะสิ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมากันแล้วมาช่วยกันร้องเพลงหน่อย มาเร็ว
เอาจริงเหรอ ฉันก็เขินเป็นนะ
เขินน่ารักขนาดนี้เขินไปเถอะจ้ะ
แต่เราก็หากัน นานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึกไหมว่าชีวิตคุ้มค่า
น้องครับ ฝากบอกคุณพิมพ์สิริด้วยนะครับว่า เดี๋ยวพี่กลับมารับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ งานแต่งงานเชิญด้วยนะคะ เอาชน
ดูดิยังไม่นานเลยเมาละ
อ้าวเชิญค่ะเชิญนั่งด้านในเลยนะคะจะรับอะไรก็เขียนออเดอร์ได้เลยค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะคุณรับอะไรดีคะ
เอา บะหมี่แห้งแล้วกันครับ
บะหมี่แห้งหมูแดงนะคะ
ครับ
สักครู่ค่ะ เอ่อเขียนออเดอร์เสร็จหรือยังคะยังไม่เสร็จเดี๋ยวมารับนะคะ พ่อจ๋า บะหมี่แห้งหมูแดงจ้ะหนึ่ง
ได้ได้
บะหมี่น้ำอีกสามนะจ๊ะ
โอ้ พ่อพ่อ พ่อเป็นไรอ่ะ
เวียนหัว นิดหน่อย
ไหวป่ะเนี่ย
ไหว
แม่ว่า พ่อไปพักสักหน่อยดีกว่าไหม มะเดี๋ยวให้มุ้ยมาทำแทนนะพ่อนะวันนี้ ลูกค้าเยอะทั้งวันเลยอะนะดูดิเย็นแล้วอะไปไป ไปพ่อเดี๋ยวให้มุ้ยมาทำแทนไป สักครู่นะคะสักครู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกสาวมาทำแทนนะคะค่ะ พ่อพ่อเดินดีๆนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่ เริ่มมาแล้วใช่ไหมเธออ่ะ
นี่นี่
ฉันรู้นะ ฮะ
นี่นี่นี่มีอะไรกันว่าที่คู่หมั้นของเธอเขาไปไหนแล้ววะฮะก็นั่งอยู่ อย่าบอกนะว่าเขาทิ้งเธอไว้ที่นี่แล้วก็หนีไปหากิ๊กอะ
นั่นน่ะสิแต่ฉันไม่เห็นนานแล้วนะ หากิ๊กหรือเปล่าไปดูเร็ว
นี่น้องผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยไปไหนแล้วล่ะ
เขาบอกว่าเขาออกไปข้างนอกครับเดี๋ยวเขากลับมารับครับ
พี่มุ้ย ไปเร็ว แม่บอกหมี่แห้งโต๊ะ
สามนะจ๊ะ
โอเค
เร็วๆนะ
พี่คริส พี่คริส พี่คริส
ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าใครจะมอง ว่าเธอนั้นเป็นอย่างไร ไม่ว่าใครจะบอก ว่าเธอกับฉันนั้น
ได้แล้วค่ะ
กันแค่ไหน เพียงแค่เราสองคนต่างรู้
มาทำอะไรที่นี่คะ
ไม่ว่า
นอกจากร้านจะดูไม่ดีแล้วเนี่ย คนขายยังซุ่มซ่ามอีกนะคะ
ที่จะแค่ฉันนั้นแค่แค่เธอ